อันนี้ก็คือเป็นโตเกียวลาเต้ จะบอกว่าเมนูเนี้ยอร่อย เนี่ยดูดิคือแบบ
ไม่
มันจะมีความเข้มข้นแล้วก็มีความแบบ
คือลาเต้เธอสั่งอะไร
ฉันก็ลาเต้แต่เป็นโตเกียวลาเต้
อันนี้สด
อ๋อ มันจะมี2อัน
อันนี้ใส่ soy milk
อันเนี้ย อันนี้ เมนูอะไรนะ
อร่อย
มัทฉะลาเต้ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่นี่ตัวกาแฟเปอร์เซ็นต์นะคะ ระหว่างที่รอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปสั่งกาแฟรอนะคะ ซึ่งจะบอกว่า สาขาที่ไอคอนมันจะแอบเล็กกว่าที่เอ็มคอเทียนะ คืออยู่ใกล้เอ็มคอเทียกว่า แต่ก็ดันด้นมาไอคอนทำไมก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เอ๊ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มา เจอเพื่อนแล้วนะคะ ยังขาดอีกกี่คน
ขาดอีก2คน
ขาดอีก2คนคือแบบช้า
เมื่อกี้พูดใส่คุณป้าดังมาก เขาก็ไม่บอกหรอก
<laughs> ความช้า จะพาทุกคนนะคะไป ทานกาแฟนะคะ กาแฟเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน <laughs> กาแฟเปอร์เซ็นต์นะคะ มันชื่อร้านกาแฟเปอร์เซ็นต์ปะมันเป็นเครื่องหมายกาแฟเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เป็นของโตเกียวที่มาจากสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ ของโตเกียว ก็เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะ จริงๆมันอยู่เอ็มคอเทียก็มีนะเราดั้นด้นมาถึงนี่ทำไม
แล้วเราจะไม่ได้ไปเพราะเรา เราก็จะหนีเลย
<laughs> โอเค เดี๋ยวให้ดูวิวข้างหน้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Starbucks นะคะทุกคน มาแล้วนะคะ คนหนึ่ง คนนี้ต้องบอกว่าเป็นดาวมหาลัยนะคะ เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยว
เซเลบเก่ามอขอค่ะ
ดาวมข
รู้ไหมว่าแบบ
ได้ข่าวว่าหลงอะไรนะ
หลง MRT
มึงทำยังไงมึงถึงหลง MRT ถามจริง
สวัสดีค่ะนันทพรทำไมสวยอ่ะ
เอ้ยนี่กี่
สวย
โอ้ยอยากจะสู้ดาว
โมงเดี๋ยวนี่กี่โมง นี่
ทำไม
กี่โมง
กี่โมง
บ่ายนันทพร
นัดกี่โมงถามก่อน
แล้วกี่โมง
ทำไมเธอมาช้า1 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้ยนี่
มาช้าก็ต้องโดนปรับนะคะ
ขอโท ษ
บอกเลย
อุ้ยเดี๋ยวใครนี่ไปแอบทำผมมาเหรอคะเนี่ย
ไหนไม่ได้ทำผมธรรมชาติ
บ้า
หยิกหยอง ธรรมชาติมาก
ดูสิ เนี่ยแค่ไปเที่ยวเกาะมาผมเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ย เกาะไหนคะจะได้ไม่ไป
อันเนี้ย ผมไม่นั่นเว้ย ถอดรูปมา
ผมงอไปฮาวายมา
นัดให้มันมาถ่ายรูปอะเอาจริง
เออ
ดู
คนละเพีย
โอ้ย
กดไปเลยนะกดไปเลยนะ
กดไปเลยนะ
ขอบอกนะ
โอ้โหมืออาชีพ
มีไอคาวเท่าไหร่ก็เต็มเอาดีๆ
ขอเพิ่มพื้นที่จัดเก็บเลยนะคะ
เอา power bank มาไหมก่อนอันดับแรก นะคะคือแบบว่า
เราจะกินอะไรกัน
ตอนนี้นะคะก็ยังมาไม่ครบอยู่ดีนะคะก็ยังเหลือ คุณน้ำมันหอยดัชชี่นะคะที่ยังไม่มาแต่ตอนนี้ มานั่งชมวิวรอนะคะแต่ว่าก็ไม่มีใครอยู่เฉยๆเลยเพราะว่าถ่ายรูปกันหมดเลย ดูนางงาม
เรื่องที่น้องหันไปถ่ายรูปให้ฉัน
เนี่ยมาอีกแล้วนะคะให้ถ่ายรูปให้อีกแล้ว
ปุ๋ยถ่ายรูปสวยเนี้ยเลยกูว่าเนี่ยอ่ะปุ๋ย
พร้อม
ว่าปุ๋ยต้องถ่ายรูปสวยเนี้ยเลย
ก็คือไม่ต้องทำอะไรหรอกวันนี้ถ่ายแต่รูปเอาจริงถามจริง ถ่ายรูปยังไม่จบอีกนะเนี่ยเอาดีๆ
ไม่มาถ่ายรูปสิขายาวประมาณ2 เท่า
น้ำรั่ว กิจของเรานะคะก็คือเราจะไปกินกาแฟร้านนี้นะคะทุกคนก็คือร้านกาแฟเปอร์เซ็นต์นะคะจากโตเกียวสาขา Iconsiam อ๋อตอนนี้คิวก็ยังไม่ได้ยาวมากนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟรอเพื่อนก่อนนะคะทุกคน ตัวที่หมดแล้ว
150 บาทค่ะ รับชำระเป็นบัตรกับสแกนนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโตเกียวลาเต้ แก้ว แบบร้อนนะคะ150 บาท นุ่มมาก มันจะแบบหวานน้อยแล้วก็แบบละมุนมากแต่ชอบความแบบ คือมันละมุนมากจริงๆอ่ะ นุ่มละมุนไม่ อันนี้เป็นแบบคั่วกลางนะคะถ้าเป็นตัวแบบโตเกียวลาเต้จะเป็นคั่วกลาง แต่ชอบความละมุนของมันอะละมุนมากเลยนะ นุ่มละมุน ในนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะทุกคน นี่
ต้องรอกาแฟมันก่อนนะถ้างั้น
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ กาแฟ
ตัวยาว
เออแล้ว
นี่กินอะไรมอ
ข้างในมันจะเป็น
คาปูชิโน่มันจะ soft มันจะ smooth กว่าลาเต้ไง
เมล็ดกาแฟเฮ้ยเขาคั่วกาแฟอยู่ข้างในเลยหรือเปล่า
ลาเต้มันจะ strong กว่า
นิกใช่เขาคั่วกาแฟอยู่ข้างในใช่แล้วตรงนั้น
ไม่รู้
นั่นไงน่าจะใช่
รู้แค่ว่าไม่มีคาปูชิโน่ก็ไม่ปลื้มแล้ว
เอาสรุปนี่กินอะไรอะมอคค่า
เอาปกติกินคาปูชิโน่เหรอ
เออถ้าบอกว่าอ๋อวันนี้หมดอะไรอย่างเงี้ยคือยังรับได้แต่นี่คือแบบไม่มีในเมนูอะไรอย่างเงี้ย
คือบ่น เห็นไหมมันมี
แล้วฝดนางบน
แล้วบ่นนางบ่น
ช็อกโกแลตเธอยังไม่มีเลย
ฮะ
ปกติอ่ะมันกินคาปูชิโน่นะคะทุกคนแล้วร้านนี้มันไม่มีคาปูชิโน่แล้วมันก็บ่นให้เขาจริงๆบ่นให้
มาบ่น
ดูปุ๋ยสินี่กินชาเขียวเลย
ดีแล้วกินกาแฟไม่ได้ไง
แล้วบ่นนาง
มัน
เข้าร้านกาแฟ
อิจฉา
ยังเห็นได้ช็อกโกแลตไม่
กินกาแฟ
คือลาเต้เธอสั่งอะไร
เอ้า ฉันก็ลาเต้แต่เป็นโตเกียวลาเต้
อันนี้ซ
อ๋อมันจะมีสองอัน
อันนี้ใส่ soy milk
อันเนี้ย อันนึงคั่วเข้มอันนึงคั่วอ่อนอันนี้คั่วเข้มเหรอฉันอะคั่วอ่อนจะเป็นโตเกียวลาเต้คั่วอ่อน
เอามี พวกเข้มข้นอ่อนต่างกันยังไง
ก็ความระดับความขมไม่ใช่ระดับความกลิ่นระดับความกลิ่น
อันนี้เข้มกว่าเหรอทั้งนั้นเอาตายแล้วกู
รสชาติเป็นยังไงคะคุณ
เฉยๆอะ สู้กาแฟเมลเบิร์นไม่ได้
โอ้ยสู้กาแฟเมลเบิร์นไม่ได้ จ้า มันก็จะคนละ feeling กันปะ อันนั้นเป็นกาแฟญี่ปุ่นไง
มัน
คนไปนั่ง
สองเมนูนี้มันคนละเมนูมันก็เลยไม่เหมือนกันอันนี้มันจะแบบออกเปรี้ยว
อ้าวอันนี้ไม่รู้อะยังไงยังไม่เห็นข่าวแต่อาจจะ
เมื่อกี้เพื่อนบอกออกเปรี้ยวเพราะว่ามันเป็น ช็อตคาเฟ่ลาเต้
มันอาจจะ เป็นไปได้นะเพราะคน complain เยอะมากมาให้ตรวจทำไมวันที่5ไม่มีประโยชน์เลย
เป็นแบบ soy milk นี่นะคะ soy milk
กินให้หมดยัง
เพื่อนบอกว่ามันจะออกเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่าของเรามันจะเป็นตัว
เออ แล้วตรวจแล้วคือตรวจแล้วตรวจอย่างเดียวก็ยังดีนะ
โตเกียวลาเต้ตัวนี้
นี่คือตรวจแล้วคือต้องเช็คอินโรงแรมด้วยประเด็นนะคือ
ตัวโตเกียวลาเต้นะคะ
คนก็ต้องโวยไหมถ้าเกิดเขากลับไปอยู่บ้านแล้วคือเขาต้องกลับมาตรวจใหม่อะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่ เปรี้ยวเลยมันจะแบบละมุนนุ่มนะคะถ้าให้แนะนำนะคะถ้าเป็นเรานะ
เราต้องมาเสียเงินค่าโรงแรมอีกอะไรอย่างเงี้ย
เราชอบนะก็คือตัวเนี่ยช็อตโตเกียวลาเต้นะคะ โอเคแหละ
อุ้ยน่าจะถ่ายเนาะ
โอเค
เป็นไงบ้าง
อร่อยนุ่ม
หวานไหม
สั่งหวานน้อยมันก็เลยแบบออกขมนิดนึง
อันนี้แก้วใหญ่ปะ เออนี่
180ไม่รู้ว่าใหญ่
แบบ
ไซส์ใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ไซส์ใหญ่ปะ
น่าจะไซส์ใหญ่
เออน่าจะ อร่อยอยู่เหรอ
อร่อยอร่อย
เอออันนี้นางบอกอร่อยอยู่
ได้
ได้กลิ่นชาเขียวแรงไหม
ไม่แรงมาก
แต่ก็โอเคอยู่ใช่ไหม
แต่โอเค
เทียบกับ ดูดิข้างล่าง ข้างล่างมันยังไม่เขย่าแบบหรือเปล่าลองเขย่าดิ
เขย่าแล้ว
ข้างบนมันเป็นนมไงมันเป็นมัทฉะลาเต้นม
ก่อน เออก่อนหน้านี้มันจะเขียวกว่านี้
อุ๊ยถ้าคลิปมันมีหน้าเราติดเราต้องได้ส่วนแบ่ง
<laughs>
ตั้งมาแล้วก็
โดยเฉพาะแบบตอนสุดท้ายของมันอะ <laughs> เอาจริงๆตอนสุดท้ายของมันอะอร่อยมันจะแบบมีความแบบ แบบความเข้มข้นอยู่ตอนสุดท้ายอะ จนหยดสุดท้ายจริงๆ ไม่ได้เวอร์พูดจริง ทุกคนคะทีนี้เดี๋ยวเราจะเอา นี่นะคะบัตรการซื้อของนะคะถ้าซื้อครบ500 บาทนะคะก็เดี๋ยวจะเอาไปสแตมป์เพื่อรับชั่วโมงจอดรถฟรีเพิ่มนะคะ
เฮ้ยแต่ลานจอดรถทำดีเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ภารกิจสุดท้ายของเรานะคะก็คือการเดินหา ที่จอดรถนะคะจำได้ว่า B20 M20 ชั้น B2 นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องไปกันแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด
M12
subscribe ด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย